หวัดดีจ้าพี่น้อง <coughs> ยายสิแกงเห็ด มาเอาหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย กำลังงามงามพี่น้อง หาเก็บผัก หาเก็บผัก ฝนตกดินนี่นี่ เอาไปปั่นพี่น้อง อันนี้ผักติ้วฝรั่งนะพี่น้อง ผักติ้วส้มๆเอาไปใส่แกงเห็ด จักหน่อย อ่อนๆอ่อน ว่าจักหน่อยแล้วคนน้องมักส้ม <laughs> ยายมักส้มอันนี้อยู่สวนผักยายเด้อจ้ะ อันนี้ก็แม่นผักติ้วอันนี้แนวน้อยนี่ผักติ้วคือกันพี่น้อง อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ใบยาวๆอันนี้ตัวแม่ อันนี้ตัวแม่ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ตัวแม่ก็ปั้นได้เด้อพี่น้อง ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนตกดิน เมื่อวานก็ตกมื้อนี้ตกเบิดมื้อให้ว่าพายุเข้าพี่น้อง ก็สิเลยแกงเห็ดสดร้อนๆอุลูอุลูให้พี่น้องเบิ่งจ้า เห็นบ่ผักชีล้อม อยู่นานผักยายเลย ผักชีล้อมหลายหลายพี่น้องกำลังปรุง เนี่ยเห็นบ่ ผักชีล้อม นี่ ผักชีล้อม ยายดกออกก็กำลังขึ้นเห็นบ่ เอาผักอีตูผักอีตูฝรั่ง ปรุงขึ้นใหม่เด้อ <laughs> เบิ่งอันนี้ยังค่อยเห็นคักพี่น้อง ใบใหญ่ใหญ่ กล้วยอยู่พุ่นก็มี ใบใหญ่ ตัวผู้เอ้ยตัวเมียเห็นบ่ อันนี้ตัวเมีย เบิ่งผักหม สวนยายนี่มีแต่ผักหมหลายหลายยายก็ดกถิ่มถอนถิ่ม แต่ก็เอาไว้ต้นใหญ่ต้นให้มันแก่ๆแผ่ไปทุกปีทุกปีพี่น้อง หลายๆก็เสียถิ่มเสียถิ่มดกถิ่มถอนถิ่มเอาไว้สองต้นใหญ่ๆให้เพิ่นเพิ่นแผ่ทุกปี กำลังขึ้นหลายไปแกงเห็ดพี่น้องป่ะป่ะ ปั่นแล้วพี่น้องน้ำใสๆหญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดแทนน้ำยานางพี่น้องเบิ่ง แกงส่ำนี้ล่ะอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง เห็นบ่น้ำใสคือน้ำยานาง เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง พริกจ้ะพริก อันนี้เอาไว้ตาก้อยจ้ะก้อยเห็ด ทั้งก้อยทั้งแกงพี่น้อง มื้อนี้ยายแกงอั่นเห็ดดำใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ด เห็ดเผิงดำนี่ วิชินไทยลูก ลูกชายยายเบิ่งอยู่เด้อ <laughs> ชอปปิญองกุยชินไทย กุซูสตาน ลูกชายยายเบิ่งอยู่ไรได้บอกให้ลูกชายฟังว่าก็สิว่าแม่เฮ็ดหยังก็สิว่าเด้เนาะ บอกลูกว่าอั่นแกงเห็ดไทยแบบไทยๆ <laughs> แกงเห็ดยายเสียข้าวคั่วใส่เด้อพี่น้องยายมัก แซ่บไผแซ่บมันจ้าข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวมะลิกับ ข้าวสารข้าวเหนียวผสมกันพี่น้อง ยายผัดมักไปจั่งซั้น หอมตั่ว ลองเฮ็ดเบิ่งนะแซ่บหอม สูตรใครสูตรมันจ้า มันหอมแหมพี่น้อง หอมแบบน่าแซ่บน่ากิน ผงชูรสเด้อพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมัน ปลาแดกจ้า ชิมเบิ่งก่อน ป๊าดแซ่บ เอาผักติ้วลงพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวถอดเสื้อเด้อพี่น้อง ผักติ้วใบใหญ่อันนี้คือใบน้อยก็มีใบน้อยใบใหญ่ ส้ม เป็นตาตำกินแซ่บอยู่ดอก ใบผักติ้ว เอาใบผักติ้วลงคราวเดียวพี่น้องเบิ่งเปื่อยแล้ว ส้มใส่กัน ดีดีเบิ่งเปื่อยแล้ว คราวเดียวก็เปื่อยเบิ่ง ใบผักติ้วฝรั่งแหมพี่น้องเบิ่งเฮ็ดอัวรั่วอัวรั่วอยู่แซ่บแซ่บ เอาผักอีตู่ใส่กัน ลูกโดดก็มีเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำยาย แซ่บแซ่บพี่น้องสุกแล้ว แซ่บแซ่บ เห็ดเผิงเห็ดเผิง แซ่บแซ่บจ้า มาเด้อมาเด้อเพิ่นก็ว่าอั่นเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ยายแกงเห็ด สิเพิ่นคืออั่น เก็บเห็ดบ่ <laughs> นี่เบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้องเนี่ยแซ่บเบิ่งมามามา ลืมบ่ให้เบิ่งยายมีหน่อไม้อยู่ยายบ่แกงใส่ ถ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เป็นหยังเฮ็ด แบบง่ายๆบ้านๆอันนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว มีหยังบัดติบ่มีอั่น อะบักพริก บักพริกบ่เผ็ดพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆนี่ล่ะ บ่มีบักนาวบ่เป็นหยังพี่น้องเอาใส่ทีหลัง เฮ็ดแบบบ้านๆ อืม เห็นบ่ กูอุ่นตุนอุ่นตุนน้ำปลาแดกผงชูรส ผงชูรส อันนี้ก็หอม กินแบบง่ายๆพี่น้องบ้านๆ บีบบักนาวหวดลงจักหน่อย บักนาวก็เบิดพอดีบ่ได้เตรียมหยังไว้เด้อพี่น้องคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เตรียมจ้า <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้องมันแซ่บนะแซ่บมันผงชูรส จั่งซี้ล่ะแบบง่ายๆ ผักหอมนี่ อยู่สวนผัก ผักอยู่ในสวนยายเบิดทุกอย่างพี่น้อง เห็ดก็อยู่ในป่า กินแบบง่ายๆเห็นบ่ก้อยบักหอยพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วเฮ็ดอุรั่วอัวรั่ว เว้าแล้วก็ซิมกัน ซิมซิม อืม ว่าแล้วแซ่บคักแซ่บแซ่บอืมเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ยายยายเฮ็ดให้เบิ่งเด้อเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันบ่เป็นหยังเอาบักนาวใส่ทีหลัง บอกพ่อใหญ่ไปซื้อยายบ่ได้เตรียมหยังไว้แหมพี่น้องคิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้มื้อนั้นแกงเห็ดเฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าไฟดับแหมสองชั่วโมงยายกำลังสิปั่นอั่นหญ้าเอ็นยืดนี่ล่ะ ไฟดับก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้เด้อจ้าแซ่บๆพี่น้องบ่เผ็ดดอกบักพริกบ่เผ็ด อุ่นข้าวเหนียวพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำยายจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำยายเห็นบ่กำลังนึ่งข้าวแซ่บๆพี่น้องเทิงก้อยเทิงแกงเด้อมื้อนี้เฮ็ดรวมวิดีโอเดียวเลย พี่น้องมาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งได้เด้อจ้าแซ่บมามาพี่น้อง กินข้าวด้วยกันบัดดีจ้ายายสิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง อยากหมกหน่อไม้อยู่หวัดดีค่ะพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย